ฮัลโหล สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่ Raccoon Channel นะครับ วันนี้ครับเราอยู่ในเกม One Punch Man The Strongest อีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับ ผมจะมารีวิวนะครับ สิ่งที่เราเจอในการอัปเดตใหม่ล่าสุดนี้นะครับผม นั่นก็คือภารกิจฝึกฝนแดนมายานะครับสำหรับภารกิจนี้เนี่ยก็บอกเลยนะครับว่ามันเป็นบั๊กนะครับที่เข้ามาก่อนก็คือมันอัปเดตมาก่อนนั่นเองนะครับนี่ครับก็คือมีการใช้งานแผ่นแกะสลักนะครับแล้วก็มีการใช้งานรูนสะสมนะครับซึ่งอันนี้นะครับก็คือ quest นะครับของเซิร์ฟเวอร์จีนไต้หวันนะครับที่เข้ามานะครับหรือว่าจีนตัวเต็มนั่นเองอ่านี่ครับตอนนี้ก็คือ quest ที่ผมทำไปแล้วนะครับเมื่อทำเนี่ยเราก็จะได้รับกล่องนะครับตรงนี้น่าจะเรียกว่า rune นะครับสำหรับการฝึกฝนแดนมายาเนี่ยผมจะมาบอกคร่าวๆนะครับโหมดนี้เนี่ยจะเป็นโหมดที่เราจะได้นี่ครับสะสมเจ้าแผ่น skill เสริมนะครับเป็น skill ของทีมนะครับผมคำแปลเนี่ยน่าจะแปลว่าตราเฉพาะนะครับตราสัญลักษณ์นะครับตราสัญลักษณ์ของวงตระกูลอะไรเงี้ยผมว่าความหมายที่ใกล้เคียงสุดนะน่าจะเป็น skill เสริมง่ายๆนะครับก็คือมันคือก็คือ skill เสริมจริงๆนั่นแหละ นะครับซึ่งโอเคตอนนี้คือผมได้ทั้งหมดสอง skill แล้วนะครับหมายความว่าเปิด แผ่นป้ายเลือกได้เนี่ยสอง skill แล้วนะแต่ว่ายังเปิด skill ใช้ไม่ได้นะครับเนื่องจากผมยังได้ เจ้าตัวตรา rune หลักตัวเนี้ยยังไม่ครบนะครับคือเราต้องได้ครบทุกตาก่อนนะครับเราถึงจะทำการเปิดได้นะครับเพราะงั้นเนี่ยวิธีการรับนะครับจะรับได้จากสองที่นะครับหนึ่งนะครับก็คือการรับจากตรงนี้ครับจากการเปิดโดรนตรงนี้นะครับจะมีโดรนแบบพิเศษนะครับตรงด้านล่างตรงนี้ แล้วเราสามารถดูนี่ครับเราสามารถอัพ อัตราได้ด้วยว่าเราอยากได้ เจ้าแผ่นตัวไหนนะครับแผ่นตรา skill พิเศษตัวไหนนะครับของทีมตัวนี้เนี่ยตอนนี้คือผมเลือกได้สองอันนะครับคือพยายามเล่นให้ถึงครับเล่นโหมดตัวนี้นะครับโหมด มายานะครับฝึกฝนมายาตรงนี้นะครับให้ถึงสามสิบกล่องนะครับสามสิบกล่องเราจะได้ตรงนี้สามสิบกล่องได้ไงครับก็คือการผ่านด่านนะครับด่านจะมีอยู่สองประเภทนะครับก็คือด่านแบบทั่วไปนะครับแล้วก็ด่านแบบพิเศษนะครับเรากดสลับตรงนี้เลยด่านพิเศษเนี่ยก็คือการที่เราสู้บอสตีบอสนะครับเราถึงจะสามารถผ่านได้นะครับคือตอนเริ่มเกมตอนโหมดนี้เข้ามาใหม่เลยเนี่ยเราจะสามารถเล่นได้แค่ของตราอันแรกนะครับนั่นก็คือเป็นตราที่เป็นรูปโล่นะครับก็คือเป็นกิลโล่ที่ทำลายไม่ได้นะครับก็จะเป็น buff พิเศษนะครับเป็น buff ตรงนี้เนี่ยมันจะเพิ่ม โล่นะครับอ่าเน้นการเพิ่มโล่นะครับแล้วก็แต่ละด่านก็มี buff ต่างๆอย่างนี้ครับแล้วก็รอบการตีนะครับ เราจะได้รายวันนะครับวันละหกรอบการโจมตีนะครับผมสามารถสะสมสูงสุดได้ถึงห้าสิบรอบนะครับอ่า ตรงนี้เมื่อเราตีไปเนี่ย ตัวกล่องตรงสีฟ้าด้านล่างนะครับมันก็จะนับด่านไปเรื่อยๆนะครับเมื่อครบสามสิบกล่องเนี่ยเราก็จะปลดขั้น skill อันต่อไปได้นะครับผม skill ที่สองเนี่ยเมื่อครบยี่สิบกล่องนะครับเราก็จะได้เปิด skill อันที่สองนะครับก็คือ skill มีดคมนะครับตรงนี้อันที่สามเนี่ยก็เป็น skill เป็นการบิดเบือนสนามพลังนะครับผม ก็ตรงนี้ก็จะเป็น skill ที่เราชอบเห็นคนในเซิร์ฟเวอร์จีนเนี่ยเขาใช้กันนะครับเนื่องจากเป็น skill ที่มีการโจมตีนะครับทำ damage ออกมาอีกฮิตหนึ่งเลยนะครับผมซึ่งตัวนี้ก็เป็น skill ที่นิยมใช้กันผมแนะนำนะครับให้พยายามเล่นให้ถึง skill ที่สามนะครับค่อยทำการเปิดแผ่นเนาะ อันนี้ผมเล่นถึงสามสิบด่านแล้วนะสาม สามสิบเอ็ดด่านแล้วนะครับอันนี้ก็จะทำการเปิดให้เพื่อนๆดูกันเลยนะครับนี่ครับ เมื่อเปิดแต่ละกล่องเนี่ยเราก็จะได้ของรางวัลนะครับเป็นตั๋วสุ่มนะครับของตรา skill เฉพาะนี้นะครับอ่า อ่าพอเปิดปุ๊บนะฮะ โอเคครับตอนนี้เราก็มาอยู่ใน ไอ ดี Server จีนย่อเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเซิร์ฟเวอร์จีนย่อเนี่ยครับก็เข้ามาในโหมดนี้นะครับโหมดฝึกฝนมายาตรงนี้นะครับก็นี่ครับผมได้สามสิบกล่องนะครับก็ปลดล็อกได้แล้วนะครับผม ส่วนไอด่านพิเศษเนี่ย ยังปลดล็อกไม่ได้สักกล่องเลยนะครับเนื่องจากเป็น ไอ ดี ที่เพิ่งเริ่มเล่นนะครับเพราะงั้นเนี่ยมันก็จะ แบบยังยังสู้ไม่ไหวไงครับ ไอ ดี นี้มีแค่เกียววินตัวเดียวนะครับก็เลยยังสู้ไม่ไหวนะครับแต่ว่าถ้าเราได้สามสิบกล่องเนี่ยมันจะปลดล็อกได้นะครับสำหรับเซิร์ฟเวอร์จีนย่อนะครับก็ อ่าเขาให้มาถึงนี่แล้วครับถึงไอตัวแกนหัวใจแบบใหม่แล้วนะครับแต่ว่าตรงนี้ต้องได้ห้าสิบอันนะครับถึงจะปลดล็อกนะครับผมผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าเซิร์ฟเอเชียเนี่ยเวลาเข้ามามันจะเป็นเหมือนเซิร์ฟจีนไต้หวันหรือเปล่านะครับหรือว่าจีนเต็มเนี่ยที่แบบ เข้ามาปุ๊บมันยังไม่ปล่อย skill ที่สามนะครับ skill สนามพลังบิดเบือนเข้ามานะครับนะเนื่องจากมันเป็น skill ที่เขาใช้กันเยอะนะครับในเซิร์ฟเวอร์จีนที่เล่นๆกันนะครับเพราะงั้นเนี่ยเขาจะพยายามหลอกให้เรานะครับอัพเจ้า skill หนึ่งนะครับกับ skill สองนะครับไปก่อนนะครับผมก็เลยมองว่าอาจจะเป็นแผนการตลาดนะครับแต่ถ้าใครโชคดีนะครับได้ดูคลิปนี้นะครับ ก็ตุนไว้ได้นะครับอย่าเพิ่งรีบไปอัพนะครับอาจจะลักอัพแค่ปลดคอแบบรอบๆนะครับแต่ว่าเรายังไม่ต้องไปตัวหลักนะครับตัวหลักเนี่ยแนะนำให้ใช้ ไปปลดเจ้าตัวนี้ครับตัวสีม่วงเจ้า skill ที่สามนะครับจะคุ้มค่าที่สุดนะครับ เอาละครับตอนนี้ก็ผ่านไปประมาณ สองถึงสาม เดือนแล้วนะครับผมก็ ผมก็ได้ skill ครบในการเปิดให้เพื่อนๆดูเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็เจ้าแผ่นตราสัญลักษณ์เนี่ยครับก็ตอนนี้เนี่ย ก็ที่ผมบอกไว้นะครับแนะนำก็คือให้รอเปิดของ skill ที่สามใช่ไหมครับแล้วก็เราจะได้มี skill สนามพลังบิดเบือนนะครับแต่สำหรับอีก skill หนึ่งเนี่ยที่ผมแนะนำนะระหว่างหนึ่งกับสองนะครับผมแนะนำให้เอา skill หนึ่งนะครับเพราะว่าเป็น skill โล่นะครับอันนี้ผมก็ได้ครบพอดีนะครับอ่ะเมื่อเราได้แผ่นตราสัญลักษณ์ครบเนี่ยเรากดปลดล็อกนะครับ เมื่อครบทุกทุกด้านแล้วเนี่ยทุกแผ่นแล้วครับเราเปิดออกมาเนี่ยเราถึงจะสามารถใช้ skill ได้นะครับผม นี่ครับผมกดปุ๊บอ่าใช้ skill นี่เราก็มี skill ขึ้นมาแล้วนะครับนี่เราเข้าไปที่จัดทีมนะครับผม อ่านี่ครับมันจะเป็นรูปสัญลักษณ์ขึ้นมาแบบนี้นะครับผม อ่าสำหรับ skill ที่หนึ่งนะครับก็เป็น skill โล่นะครับสำหรับ skill ที่สองเนี่ยก็จะเป็น อ่า skill สนามพลังบิดเบือนนะครับอ่าส่วนส่วนใหญ่เนี่ยเขานิยมใช้เจ้าสอง skill นี้นะครับผมมาดูการใช้งานนะครับว่า skill เนี่ยมันจะออกตอนไหนบ้างนะครับผมโอเคครับอันนี้ก็เป็นในศึกดวลนะครับของเซิร์ฟเวอร์จีนย่อนะครับอันนี้เป็นศึกดวลโอเคครับอันนี้คือเริ่มต้นการแข่งขันแล้วนะครับ โอเคนะครับพอเริ่มมาเนี่ย นี่ครับนี่ครับตอนนี้ก็คือฝั่งสีน้ำเงินนะครับอของคุณมาเตียวเนี่ยก็นี่ครับเปิด buff โล่ออกมาก่อนนะครับซึ่ง buff โล่เนี่ยมันก็จะขึ้นนะครับถ้าเป็นเลเวลสูงเนี่ยมันจะ buff ทั้งสนามเลยนะครับแต่ถ้าเป็นเลเวลต่ำเนี่ยมันก็จะ buff อ่าแค่หนึ่งตัวนะครับผม เนี่ย เป็น buff โล่นะครับผมแล้วส่วน skill active เนี่ยหรือว่า skill สนามพลังบิดเบือนนะครับมันจะเป็นสัญลักษณ์นะครับสีม่วงนะครับอยู่ตรงนี้นะครับสำหรับฝั่งสีแดงนะครับสำหรับฝั่งสีน้ำเงินครับก็จะอยู่ตรงนี้ครับ ซึ่งการโจมตีของตัวละครแต่ละตัวเนี่ยเมื่อครบหกครั้งนะครับจะสามารถ ใช้พลังงานนี้ได้นะครับเมื่อใช้พลังงานนี้เนี่ยลูกบอล ไอตัวสีฟ้าๆนะครับลูกบอลพลังงานของ skill มันก็จะลดไปด้วยเช่นกันนะครับเดี๋ยวเราลองมาดูนะครับ นี่ครับสังเกตนะครับตรง เกจพลังนะครับนี่ครับมันจะเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ของการโจมตีนะครับ ฝั่งสีน้ำเงินเนี่ยโจมตี เมื่อถึง turn ของมันเนี่ยมันจะเพิ่มนะครับ การไล่โจมตีอะไรต่างๆเนี่ยจะไม่นับนะจะเป็นนับต่อเมื่อนะครับถึง turn อ่านี่ครับเจลวินโจมตีนะครับปึ๊บ อ่านี่ครับชาร์จ
นี่ครับใกล้เต็มแล้วนะครับผม เดี๋ยวตาปูบอมปุ๊บน่าจะขึ้นเต็มแล้วนี่ครับ
พอชาร์จเต็มเนี่ยมันก็จะเป็นรูปพลังชาร์จแบบนี้นะครับแล้วก็จะโจมตี ใน turn ต่อไปนะครับ นี่ครับ ใกล้ถึงแล้วเดี๋ยว turn เกจิปุ๊บนี่ครับ ลงครับก็จะเป็น damage นะครับแบบ อื่นๆหรือว่า damage แบบโบนัสนะครับโจมตีเข้าไปทั้งสนามนะครับสำหรับเลเวลที่สูงแล้วนะครับสำหรับเลเวลหนึ่งเนี่ยมันจะสุ่มโจมตีแค่ตัวเดียวนะครับผม ก็ถือว่าเป็น damage ที่รุนแรงนะครับนี่ครับอัดเข้าไปก็สองล้านกว่านะครับผม ไม่มีโล่ปูบอมมันก็เข้าอยู่นะครับผม